ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจออีกแล้วนะครับกับผมนะครับเอกไพรัชเมืองนนท์นะครับทาง YouTube นะครับ นะฮะวันนี้นะครับผมได้เตรียมพระนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ วัดประสาทบุญญาวาสนะครับปี06มาให้ชมกันอีกแล้วนะฮะมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับจัดกันแบบเต็มๆไปเลยนะครับชุดใหญ่ไปเลยนะฮะ วันนี้นะครับทั้งปลายมนและปลายแหลมนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยผมที่ผมมีอยู่เนี่ยจะเป็นพระในกลุ่มของพิมพ์ปลายมนนะครับก็จะมีพิมพ์ปลายแหลมอยู่องค์หนึ่งนะครับในนี้นะฮะ เดี๋ยวเอามาชมกันนะครับวันนี้นะครับก็ นะฮะจะได้ชมกันแบบเต็มๆนะครับ Full HD กันไปเลยนะฮะชัดๆวันนี้นะครับ เริ่มต้นองค์นี้ก่อนนะครับเริ่มต้นผมอยากจะให้ชมองค์นี้ก่อนนะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นองค์ดาราของผมเลยนะ องค์นี้เนี่ยเป็นองค์ดาราของผมเลยนะครับ เนื่องจากว่ามีคราบปลวกด้วยนะฮะองค์นี้มีคราบปลวกข้ามความเก่าชัดๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องอธิบายก่อนนะครับเรื่องของพิมพ์ทรงนะครับมาก่อนนะพิมพ์ทรงมาก่อนนะครับเนื้อหามวลสารนะครับแล้วก็เรื่องของธรรมชาติวิธีการสร้างนะครับ นะฮะ โดยรวมนะครับแบบนี้นะครับเรื่องของพิมพ์ทรงนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ชัดๆให้ดูอย่างนี้นะฮะ เรื่องของใบหน้านะครับ อันองค์นี้นะครับหน้าตาติดชัดนะครับแต่ว่ามีเรื่องของคราบปลวกนะครับคราบปลวกเข้ามาติดตามร่องนิดหน่อยนะฮะ ปากนี้ครับปากตอนล่างนี้นะฮะปากพื้นล่างจะต้องเจอลงมาข้างล่างนิดนึงนะฮะ นะฮะส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะครับ ก็เจอพิมพ์อย่างนี้นะอาจจะเป็นเพราะว่าการดึงจากบล็อกนะครับอาจจะมีตอนดึงมาเนี่ยอาจจะมีการขยื่นหน่อยนึงนะฮะหรือว่าเป็นพิมพ์จากบล็อกก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมคิดว่าส่วนใหญ่ที่ผมเจอปากจะเป็นอย่างนี้หมดนะครับ สังกติอย่างนี้นะฮะคมชัดแบบนี้นะพิมพ์ทรงสังกติคมชัดนะครับ ร่องแขนนี้คมชัดนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ร่องขาตรงนี้นะครับ มีความคมนะครับมีความลึกเป็นมิตินะครับแล้วก็ บัวคว่ำบัวหงายนะครับจะต้องมีเส้นตรงกลางนะครับบัวแต่ละดอกแต่ละเม็ดแต่ละเขาเรียกว่าอะไรอะบัวแต่ละใบนี้นะฮะต้องมีความคมชัดนะครับเนื้อหาคมชัดลึกแบบนี้นะครับ นะครับแบบนี้อ่ะเดี๋ยวมาส่องให้ชมกันเดี๋ยวส่องให้ชมกันเลยนะฮะ มาดูกัน อย่างนี้นะครับเห็นไหม หน้าตาติดชัดนะครับเห็นปากที่ผมอธิบายไหมนะฮะ ปากก็จะเป็นเจออย่างนี้หน่อยนะครับ หน้าตาจมูกชัดเจนอย่างนี้นะครับใบหน้าชัดเจนมาดู สังคติอย่างนี้นะครับความชัดสังคติแบบนี้เลยนะฮะ ชัดๆกันไปเลยนะครับ Full HD กันไปเลยนะครับแบบนี้ส่องให้เห็นกันชัดๆนะฮะ พิมพ์ทรงแบบนี้เห็นไหมจีวรนะครับ เป็นริ้วเลยนะครับ มาถึงด้านล่างตรงนี้นะครับ เห็นไหม ช่วงขาตรงนี้นะครับ มีความคมชัดนะครับ มีความเป็นมิตินะฮะ ช่วงขาตรงนี้นะครับ มีความคมชัดเป็นมิติขึ้นมานะครับ มีความคมชัดนะฮะ ตลอดจนมาดูบัวคว่ำบัวหงายต่อนะครับ นี่ นะมีความคมชัดเป็นมิติอย่างนี้นะครับ จนมาถึงบัวคว่ำบัวหงายนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ เป็นเส้นตรงมาอย่างนี้นะครับ ชัดๆกันไปเลยครับวันนี้นะฮะ เต็มๆมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังกันบ้างนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนอย่างนี้คือ อย่างนี้นะครับ พิมพ์ปลายมนนะ พิมพ์ปลายมนอย่างนี้นะครับ จะมีความมนอย่างนี้นะ เป็นขอบมนอย่างนี้นะครับพิมพ์ปลายมนนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นรอยนิ้วมือนิดนึงนะฮะ แล้วก็มีรอยระเบิดหน่อย อันนี้จะเป็นรอยระเบิดนะครับ แต่ระเบิด จากมวลสารด้านในเนี่ยนะฮะทำให้เราเห็นผิวนะ ผิวด้านในนี่เนื้อด้านในชัดๆอย่างนี้นะครับ ว่าเป็นสมเด็จบางขุนพรหมแตกหักผสมอยู่นะ อย่างนี้นะฮะ บิ่นนิดนึงนะฮะแต่ว่าทำให้เราเห็นเนื้อในนะ สวยๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมคราบปลวกชัดๆเลยนะ <laughs> เห็นไหมฮะโหนี่ผิวด้านหลังนะ ผิวด้านหลังนะ ผมส่องให้ดูนะ ผิวด้านหลังเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ชัดๆกันไปเลยนะฮะ แบบนี้นะครับ เห็นไหมด้านข้างดูด้านข้างนิดนึง ด้านข้างเนี่ยด้วยความที่มีการกดพิมพ์นะครับ กดพิมพ์แล้วเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าเนื้อเกินที่มาจากการกดพิมพ์อย่างนี้นะฮะ ส่วนใหญ่ต้องเห็นนะครับ มีมากมีน้อยก็ต้องเห็นบ้างนะครับ เนื้อเกินตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็นี่ผมจะส่องให้ดูเนื้อเกินนะ จะปิ้นๆออกมาแบบนี้นะครับ เป็นธรรมชาตินะ จากการกดเห็นไหม นะครับ แล้วก็มาดูก้นกัน แบบนี้นะฮะ โอ้โห ชัดเจนนะครับ ส่วนตรงท้ายตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นขอบบังคับพิมพ์นะ เส้นบังคับพิมพ์อยู่ตรงนี้นะฮะ ผมจับ ขอบบังคับพิมพ์นะครับ เส้นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบังคับพิมพ์เส้นเดียวกันกับขอบบังคับด้านข้างนี้นะฮะ จะต้องตรงกันอย่างนี้นะฮะ ที่ผมเคยเจอเนี่ยของเก๊ทำเลียนแบบเนี่ย ส่วนใหญ่บางทีก็ไม่ตรงนะครับ หรือว่าอาจจะโค้งหรืออาจจะไม่เห็น สันตรงนี้ชัดเจนนะครับ ก็สันนิษฐานว่าอาจจะไม่ดีนะครับ แต่อย่างนี้เนี่ยดูง่ายมากๆนะครับ อ่ะผ่านไปแล้วองค์หนึ่งนะครับ ไล่ดูกันไปนะ ไล่ดูกันไปนะ พอมีเวลานะครับ ไล่ดูกันไปนะอ่ะอีกองค์ต่อไป องค์ต่อไป นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์นี้นะครับ ก็เป็นพิมพ์ปลายมนเช่นกันนะครับ เป็นพิมพ์ปลายมนเช่นกันอย่างนี้นะฮะ พิมพ์ปลายมนเช่นกันนะครับ รายละเอียดโดยรวมอย่างที่ผมเคยแจ้งให้ทราบนะครับ ก็คือเรื่องของพิมพ์ทรงใบหน้านะครับ หน้าตาติดชัดเห็นชัดแบบนี้นะครับ สังคติคมๆนะฮะ แบบนี้นะฮะ จีวรสวยๆแบบนี้เป็นเรียงเป็นริ้วอย่างนี้นะฮะ ร่องแขนฝั่งนี้นะครับ ลึกนะครับ คมชัดนะครับ นะฮะขาตรงนี้นะครับ มีความคมชัดเป็นมิตินะครับ แล้วก็ บัวคว่ำบัวหงายนะครับ แล้วก็มีเส้นนะครับ บังคับบัวคว่ำบัวหงายอยู่นะฮะอ่ะองค์นี้มาส่องกัน องค์นี้มาส่องกัน มีเวลาส่องกันนะครับ แบบนี้นะฮะองค์นี้ชัด องค์นี้สวยมากนะครับ หน้าตาติดชัดนะครับ องค์นี้นะครับโอ้โห นี่ตรงหน้าอกนะครับ ตรงหัวใจนะครับบ้านด้านนี้นะครับ เป็นมีมวลสารที่เป็นผงนะ มวลสารที่เป็นผงนะครับ ผงแบบนี้เนี่ยที่เป็นผง ตรงนี้นะฮะสีขาวๆตรงนี้นะครับ น่าจะนะผมเดาเอานะตอนที่ผมมาเนี่ยจะเป็นใส่กรอบพลาสติกนะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาใช้เนี่ยใช้แล้วมีคราบเหงื่อคราบอะไรนะฮะ ความชื้นหรือความที่เป็นน้ำเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ในกรอบพลาสติกเนี่ยนะครับ ผงเนี่ยหกออกมา แต่พอผงหกออกมาแล้วโดนความชื้นเนี่ยก็เลยเคลือบนะครับ เคลือบองค์พระไปเท่ากับองค์พระองค์นี้นะครับ เคลือบด้วยนะครับ ผงมวลสารนะครับ บางขุนพรหมนะ เป็นพระ สมเขาเรียกว่าเป็นพระหลวงปู่ทวดวัดปราสาทนะครับ ปี06ที่เคลือบด้วยมวลสารของพระสมเด็จบางขุนพรหมนะองค์นี้นะฮะเห็นไหมเป็นคราบขาวๆเคลือบอยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ ซูมให้ดูนะชัดๆอย่างนี้นะครับ ชัดๆเลยนะฮะ ลากกันมาเลยนะเห็นไหมเห็นผงนะผงคุมอยู่เลยนะฮะ เป็นผงสมเด็จบางขุนพรหมคุมอยู่เลยนะฮะองค์อย่างนี้นะครับโหสวยมากๆนะครับ ถือว่าเป็นองค์พิเศษนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นองค์พิเศษนะครับ สวยมากๆทีเดียวนะครับ องค์แบบนี้นะฮะ ดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะก็มีบิ่นแตกเหมือนกันนะเห็นไหมก็เห็น มวลสารที่อยู่ด้านในนะครับ เห็นมวลสารที่อยู่ด้านในนะฮะ โอ้โหอันนี้สวยมากนะครับ เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ ตรงนี้แรกนะครับ ก็มีการระเบิดนะครับ แล้วก็มีเรื่องของสนิมขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะกระจายแบบนี้สวยๆแบบนี้ทำให้เราเห็นว่า นะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ เรื่องของพิมพ์ทรงไปแล้วเนื้อหามวลสารนะครับ เนื้อหามวลสารที่ผมแจ้งเอาไว้นะครับ อย่างเงี้ยพอเราเห็นเนื้อในอย่างนี้นะครับ เนื้อหามวลสารของพระที่เป็นพระ เนื้อดำแบบนี้นะครับเราทำให้เราเห็นถึงเนื้อหามวลสารด้านในได้ง่ายนะครับ ทำให้เราเห็นเนื้อหามวลสารด้านในได้ง่ายนะครับ แล้วก็มาถึงเรื่องของวิธีการสร้างนะ เมื่อกี้เราก็จะเห็นวิธีการสร้างแล้วก็ธรรมชาตินะครับ ที่ผมแจ้งให้ทราบก็คือเรื่องอย่างนี้นะครับ เรื่องของการกดนะเห็นไหม ก็จะมีขอบปิ้นขึ้นมาอย่างนี้นะฮะเห็นไหมมีขอบปิ้นขึ้นมานะครับ เป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับสองฝั่งนะองค์นี้เห็นสองฝั่งเลยนะเป็นขอบปิ้นขึ้นมานะเดี๋ยวผมส่องให้ดูอีกครั้งครับ เป็นขอบปิ้นขึ้นมาครับ อย่างนี้นะฮะ เห็นไหมขอบปิ้นนี่มาจากการกดนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ เห็นไหม นะครับประมาณอย่างนี้นะแล้วก็มาดูก้นกันดูก้นอย่างที่ผมบอกนะครับวิธีการสร้างนะครับ จุดสังเกตนะครับก็คือเส้นขอบบังคับพิมพ์ตรงนี้นะฮะ ขอบบังคับพิมพ์ตรงนี้นะครับลากเส้นไปนะครับจะเป็นแนวเส้นแนวเดียวกันขอบนี้เลยนะ ครับจะเป็นขอบนี้เลยนะฮะจะเป็นเส้นเดียวกันนะครับจะเห็นเป็นสันอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวผมส่องเส้นให้ดูนะครับว่ามีความเป็นมิติมีความเป็นคมชัดนะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหม เป็นเส้นขึ้นมาเลยนะเป็นเส้นขึ้นมาเลยนะ โอ้โหแบบนี้สวยเลยนะครับแบบนี้สวยเลยนะครับ องค์นี้นะครับถือเป็นองค์สวยนะปลายมนนะครับ ปลายมนนะองค์นี้มาดูปลายมนตรงนี้องค์หนึ่งนะครับ เห็นไหมองค์นี้ก็สวยนะองค์นี้ก็สวยนะ ครับองค์นี้ก็สวยนะครับมาชมกันนะครับ ใบหน้านี้อาจจะติด ไม่ชัดเท่ากับองค์ก่อนนะครับแต่ว่าด้วยความองค์นี้มีความแก่เรื่องของมวลสารนะครับ แก่เรื่องของแร่นะมีการโรยแร่ที่ชัดเจนนะครับเห็นไหม มีการโรยแร่สวยนะครับ คือต้องบอกว่าพระแฮนด์เมดทำมือแบบนี้นะครับแต่ละองค์ก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับก็จะไม่เหมือนกันองค์นี้อาจจะโรยแร่เข้าไปในบล็อกก่อนแล้วก็กดเนื้อดินลงไปนะอันนี้อาจจะโรยแร่ไว้ก่อนแล้วก็กดเนื้อดินลงไปตรงผิวนี่เลยมีแร่เยอะมากนะครับ ตรงผิวเนี่ยอาจจะมีแร่เยอะมากนะครับ นะครับองค์นี้สวยเลยนะครับองค์นี้ถือว่าสวยเลยนะ ครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะฮะ อย่างนี้นะที่ผมให้ชมนะครับธรรมชาติขององค์พระนะครับ เรื่องของสนิมนะครับมวลสาร ที่เป็นสนิมด้านหลังนี้นะฮะระเบิดออกมาอย่างนี้นะฮะเห็นเป็นสนิมอย่างนี้ นะครับฟันธงได้เลยนะครับอย่างนี้แท้ 100% เลยนะ ถ้าเจอพระอย่างนี้นะครับหงายหน้าหงายหลังออกมาอย่างนี้แล้วมีลักษณะของการระเบิดเป็นสนิมแบบนี้ออกมานะฮะ แท้ 100% เลยนะครับอย่างนี้นะครับ วันนี้สวยๆเลยนะ ครับพิมพ์ทรงชัดเจนนะครับมวลสารชัดเจนนะครับแล้วก็มีเรื่องของการระเบิดของสนิมนะ ฮะมาดูองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้ดีกว่า องค์นี้ก็เป็นปลายมนเช่นกันนะครับองค์นี้ก็เป็นปลายมนเช่นกันนะครับ เห็นไหมฮะองค์นี้ชัดๆสวยๆเลยนะหน้าตาติดชัดนะครับองค์นี้นะครับพอเห็นนะครับ เห็นไหมฮะปากด้านล่างนะครับมีเป็นเหมือนเจอนิดนึงนะฮะตรงนี้นะฮะ สังกติคมชัดนะครับองค์นี้เนี่ยก็เช่นเดียวกันคล้ายๆกับองค์เมื่อกี้นะแต่หน้าชัดกว่านะ องค์นี้แต่หน้าชัดกว่านะครับ องค์นี้หน้าชัดกว่านะครับ องค์นี้หน้าชัดกว่านะ ครับภาพรวมองค์นี้ถือว่าสวยนะครับนี่แล้วก็มีมวลสารนะครับเห็นชัดๆแบบนี้นะครับ มวลสารชัดๆแบบนี้นะฮะ ชัดเจนนะครับถือว่าสวยนะครับเป็นองค์สวยอีกอันหนึ่งนะครับ ตะเข็บข้างเห็นไหมฮะตะเข็บข้างนะครับ รอยปิ้นด้านข้างแบบนี้นะครับรอยปิ้นด้านข้างแบบนี้นะครับ เห็นไหมมีตะเข็บข้างอย่างนี้นะครับแล้วก็ดูตรงก้นเห็นไหม เป็นสันตรงนี้ขึ้นมานะครับขอบบังคับพิมพ์นะครับเป็นเส้นเดียวกันอย่างนี้นะ อย่างนี้เราพอที่จะทำแนวทางได้ว่าอย่างนี้นะครับเป็นพระที่พระแท้และพระสวยด้วยนะครับด้านหลังนี้นะครับมาดูสนิมแบบนี้ชัดๆกันอีกสักครั้งหนึ่ง นี่นะฮะเห็นไหมเป็นรอยสนิมชัดๆแบบนี้นะครับรอยระเบิดขึ้นมานะด้านแรกเป็นสนิมอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะโอ้ชัดๆเลยนะครับอย่างนี้สวยแล้วก็ แท้นะฮะอย่างนี้สวยและแท้ 100% เลยนะครับอย่างนี้สวยนะครับแล้วก็แท้ 100% เลยนะฮะ เนื้อพระนะครับโอ้โหเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ มาดูกันนะฮะอ่ะ องค์ต่อไปเลยองค์ต่อไปเลยนะครับ องค์นี้นะฮะองค์นี้นะครับอันนี้องค์นี้ซ่อมหน่อยนะองค์นี้หน้าซ่อมมานะผมเอามาให้ดูเป็นวิทยาทานด้วยนะ หน้าซ่อมมานะครับหน้าเนี่ยคนละเนื้อกันนะ เดี๋ยวผมให้ดูตรงหน้านะ ครับน่าจะมีการบิ่นแตกเยอะอยู่นะครับมีการซ่อมหน้ามานะครับแต่ว่า ถ้าเราไม่เน้นตรงหน้านะรายละเอียดส่วนอื่นนะครับเรื่องของสังคตินะครับ เรื่องของพิมพ์ทรงอื่นๆนะครับธรรมชาตินะครับขององค์พระนะครับโอ้องค์นี้ถือว่าชัดเจนทีเดียวนะฮะสำหรับพระวัดประสาทบุญญาวาสหลวงปู่ทวดอย่างนี้นะฮะแล้วมานี่มาดูนะครับเห็นไหม สนิมเห็นไหมครับ ด้านข้างเห็นไหม มีขอบปิ้นนะครับมีขอบปิ้นจากการกดนะฮะด้านข้างนะโอ้โหแล้วเนื้อหามวลสารนะครับเห็นไหมนี่มี ผงพุทธคุณแตกหักบางคนพรมอยู่เห็นไหมครับชัดเจนนะครับอย่างนี้ชัดเจนมากๆนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ ถึงแม้ว่านะครับหน้าตาจะมีการซ่อมมานะครับแต่ว่า ลักษณะโดยรวมนะครับเห็นไหมนี่เนื้อหามวลสารนะครับก็ถือว่าเป็น ยังดูดีอยู่นะครับยังดูดีอยู่นะครับก็ยังถือว่าดูดีอยู่นะครับแต่ว่าราคาเล่นหาก็อาจจะย่อมเยาลงมาตรงนี้ดีกว่าสนิมชัดๆอย่างนี้นะ สนิมชัดๆอย่างนี้นะครับเห็นไหม นะครับอย่างนี้ถือว่าแท้เลยนะครับ 100% เลย นะครับอ่ะมาดูกันอันนี้อาจจะจบ ในส่วนของ พิมพ์ปลายมนไปแล้วนะครับวันนี้มาดูกันนะครับความแตกต่างพิมพ์ปลายแหลมบ้างนะครับ จริงๆความแตกต่างเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย รายละเอียดจะคล้ายกันหมดนะครับรายละเอียดจะคล้ายกันหมดนะครับ แต่ผมเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะฮะก็คือเรื่องของปลายแหลมตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้ก็จะมีเหมือนติ่งขึ้นมาเป็นเม็ดติ่งขึ้นมานะครับทำให้ดูว่าเอกลักษณ์ของ พระหลวงปู่ทวดปลายแหลมตรงนี้นะครับจะมีติ่งขึ้นมาตรงนี้นิดนึงนะครับอ่ะ ชัดๆกันเลยดีกว่าไล่กันไปเลยนะครับไล่กันไปเลยนะครับอ่ะ ดูหน้านะครับดูหน้าขององค์พระนะครับหลวงปู่นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้หน้าตาติดชัดนะเห็นไหมริมฝีปากล่างนะครับแต่ว่าองค์นี้จมูกชัดมากนะครับ เป็นองค์จมูกโด่งทีเดียวนะฮะแล้วก็ริมฝีปากล่างเจอนิดนึงนะครับ มีตานะครับมีหูมีตาชัดนะครับหูลายๆแบบนี้นะ นะครับมีหูนิดนึงไล่ๆนะครับไล่มาดูนะครับ สังคตินะครับคมชัดนะ อันนี้มีโพรงมวลสารนิดนึงนะมีโพรงมวลสารนิดนึงแต่ดูละมีการโรยแร่นะครับ การโรยแร่แบบนี้ก็เห็นเป็นธรรมชาติขององค์พระมากๆนะครับ นี่นะฮะขอบขานะครับเป็นมิตินะครับ สมาธิเป็นมิติอย่างนี้นะครับมาดูใบโพนะใบบัวนะฮะบัวคว่ำบัวหงายอย่างเงี้ยมีเส้นเห็นไหม แต่ละใบเป็นมิติเลยนะฮะแต่ละใบเป็นมิตินะครับพิมพ์ทรงอย่างนี้นะฮะ พิมพ์ทรงเนื้อหามวลสาร ดูด้านหลังนี้นะฮะดูด้านหลังนี่ เป็นสนิมขึ้นมาอย่างนี้นะฮะชัดเจนครับผมอย่างนี้สนิมนี้ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับธรรมชาติอย่างนี้นะฮะธรรมชาติดีมากนะครับ เป็นธรรมชาติดีมากนะครับมีการระเบิดนะครับและแร่ขึ้นเป็นสนิมแบบนี้นะครับธรรมชาติดีมากนะครับ อย่างนี้นะครับชัดเจนนะครับเป็นสนิมแบบนี้นะครับ นะฮะเนื้อหามวลสารนะครับนี่มีรอยระเบิดนิดนึงนะครับตรงปลายนะฮะ เห็นไหมเราก็จะเห็นนี่มีเศษนะครับ เศษพระสมเด็จบางคนพรมแตกหักที่อยู่ในเนื้อมวลสารด้านในนะฮะอย่างนี้เห็นชัดๆกันเลยนะครับ แบบนี้นะฮะเห็นไหม นะครับแล้วก็สนิมนะครับวิธีการสร้างครบถ้วนนะครับพิมพ์ทรง ชัดเจนนะครับพิมพ์ทรงชัดเจนคมๆแบบนี้หน้าตาติดชัดจมูกโด่งด้วยนะองค์นี้นะฮะ เส้นสังกติขอบแขนข้างนะครับบัวคำบัวหงายชัดเจนเส้นนะครับขอบบังคับพิมพ์ขอบข้างปิ้นแบบนี้นะฮะ ขอบข้างปิ้นแบบนี้ตรงด้านก้นนี่มี สันบังคับพิมพ์นะครับเป็นแนวเดียวกันกับขอบข้างแบบนี้นะครับ ก็ แท้แน่นอนครับและสวยนะครับองค์นี้นะครับ ครบทั้ง6องค์นะครับ ครบทั้ง6องค์นะครับวันนี้ก็ ถือว่า คิดว่าได้ประโยชน์กันนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์กับคลิปนี้นะครับก็จะเอาพระมาแนะนำกันอย่างนี้บ่อยๆนะครับฝากติดตามนะครับทาง YouTube นะครับเอกไพรัชเมืองนนท์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับทาง Facebook Fanpage นะครับเอกไพรัชเมืองนนท์เช่นกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันให้กันด้วยนะครับ เรียนรู้พระเครื่องไปด้วยกันนะครับศึกษาพระเครื่องไปพร้อมกันนะครับกับผมเอกไพรัชเมืองนนท์นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย